Down brings up that box, but I believe
การโพสต์ ข้อความแง่ลบต่อหนังของตัวเองก่อนที่ภาพยนตร์จะเข้าโรงเพียงวันเดียวเป็นเรื่องเกินจะคาดเดาว่าจอร์จ
he expects certain.
แทรงค์ผู้กำกับหนังซูเปอร์
Watching
ฮีโร่ Fantastic Four ภาคล่าสุด
a coming of age story
จะทำได้
about just very.
โดยเจ้าตัวอ้างว่าไม่พอใจที่ค่ายหนัง 20th Century Fox ดัดแปลงเนื้อหาโดยพลการจนหนังถูกวิจารณ์ว่าย่ำแย่ แต่การให้ร้ายผลงานตัวเองโดยไม่สนใจความรู้สึกของค่ายหนังทำให้เขาตกอยู่ในสถานะแกะดำที่คนในวงการไม่อยากร่วมงานด้วยโดยพฤติกรรมเอาแต่ใจเคยทำให้เขาถูกปลดจากโครงการสร้างหนังภาคต่อของ Star Wars มาแล้ว ในอดีตมีผู้กำกับเจ้าปัญหาหลายคนต้องหมดอาชีพเพราะพฤติกรรมถือเอาตนเป็นใหญ่ เช่นกรณีของโทนี่คีที่ไม่พอใจค่ายหนัง New Line Cinema ไปดัดแปลงหนังปี 1998 American History X ซึ่งขัดกับความต้องการของเขาจนถึงขั้นเรียกร้องให้นำชื่อของตนออกจากเครดิต แต่ภายหลังหนังเวอร์ชันที่เขาต่อต้านกลับได้รับทั้งคำชมและคว้ารางวัลมากมาย เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้โทนี่คีสูญเสียเครดิตและไม่ได้โอกาสกลับมาทำหนังกับสตูดิโอใหญ่อีกเลยตลอด 17 ปีที่ผ่านมา
Barrage of change this, change this, do this, do this.
กระนั้นก็ ยังมีผู้กำกับ เจ้าปัญหาหลายคนเลือก
No, wait, wait, do it a different way, do it a different way.
เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเพื่อให้มีงานในวงการได้อีกครั้ง
Don't get me started.
เช่นเดวิดโอรัสเซลผู้กำกับผู้อื้อฉาวเรื่องการใช้กำลังข่มขู่นักแสดงในกองถ่ายก็แก้ไขความบกพร่องจนปัจจุบันกลาย เป็นผู้กำกับ
And I would say that's true.
ที่มีนักแสดงดังมาร่วมงานด้วยมากที่สุดคนหนึ่ง
Person who understands you.
On the show
It's my pleasure, Tamara.
การกลับไปพิสูจน์ฝีมือด้วยการเขียน
Thank you for having me.
บทภาพยนตร์
Yeah, so I was enjoying the clip there.
คือหนทาง คืนวงการของวิกเตอร์ซาวาผู้กำกับที่เกือบหมดอนาคตหลังถูกจำคุกในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศและต้องยังชีพหลังพ้นโทษด้วยการเป็นพนักงานขายสินค้าทางโทรศัพท์แต่การเจียดเวลาว่างเพื่อเขียนบทหนังทำให้เขาได้กลับมากำกับภาพยนตร์อีกครั้งกับผลงานสยองขวัญสุดฮิตอย่าง
It was such a triumphant part of
Jeepers Creepers หลายคนเลือกกลับไปแสดงฝีมือด้วยการสร้างหนังทุนต่ำ ทั้งกอร์เวอร์บินสกี้ที่ล้มเหลวจาก The Lone Ranger ก็หันไปทำหนังทุนน้อยเรื่อง A Cure for Wellness แคทเธอรีน ฮาร์ดวิกที่ถูกปลดจากการกำกับหนัง Twilight ภาคต่อก็ไปได้ดีกับหนังชีวิตเบาสมองเรื่อง Miss You Already ส่วนดาเรน อารอนอฟสกี้ผู้
I'm there to protect them
เคยล้มเหลวจากการร่วมงานกับ
and let them explore and let them to really go for something.
ค่ายหนังใหญ่ก็กลับ ไปพิสูจน์ฝีมือด้วยผลงานลุ้นรางวัลออสการ์หลายเรื่องทั้ง
So.
The Wrestler และ Black Swan จนมีโอกาสกลับมาร่วมงานกับค่ายหนังใหญ่อีกครั้งเมื่อปีที่แล้วในตำนานมหากาพย์น้ำท่วมโลกโนอาห์
When you are scripting,
วงการ จอแก้วยังเป็นเวทีต่ออายุผู้กำกับที่ล้มเหลวจากการทำหนังใหญ่ทั้งเอ็มไนท์
I can walk you and <laughs> it's
ชยามาลานซึ่งล้มเหลวกับภาพยนตร์หลายเรื่องในช่วงหลังก่อนกู้ชื่อได้อีกครั้งกับผลงานกำกับตอนเปิดตัวของซีรีส์
me being a kid again.
Wayward Pines ส่วนมาร์คโรมาเนกที่ถูกปลดจากโปรเจกต์หนังหลายเรื่องทั้ง Wolfman และ Cinderella ก็กลับมาพิสูจน์ฝีมืออีกครั้งกับซีรีส์วงการดนตรีเรื่องไวนิลทาง HBO